มาดูตัวอย่างที่ สอง ของการหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ แต่ที่ยังจำสูตรได้ไหม สูตรของมวลอะตอมเฉลี่ย จะเท่ากับ summation เปอร์เซ็นต์ไอโซโทปในธรรมชาติเนาะคูณด้วยมวลไอโซโทปนั้นๆ แล้วก็หารด้วย ร้อย มาดูตัวอย่างที่ สอง ตัวอย่างที่ สอง จะต่างกับตัวอย่างที่ หนึ่ง นะ เขาบอกว่าคลอไรด์มี สอง ไอโซโทปนี่ มีมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบเก้าจุดเก้าหกเก้า และ สามสิบหกจุดเก้าห้าหก ตามลำดับ แสดงว่า สามสิบสี่ เป็นของคลอไรด์ตัวแรก สามสิบหก อันนี้ก็เป็นของคลอไรด์ตัวที่ สอง นะคะ มวลอะตอมเฉลี่ยโจทย์บอกให้แล้วด้วยนะว่าของคลอไรด์ สามสิบห้าจุดสี่ห้า ให้คำนวณหาว่าแต่ละไอโซโทปมีกี่เปอร์เซ็นต์อ่าอันไหนล่ะเปอร์เซ็นต์นี่แสดงว่าหาอันเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ถาม มวลอะตอมเฉลี่ย มวลอะตอมเฉลี่ยโจทย์บอกมาให้แล้วอ่านะคะ มวลของไอโซโทปก็บอกมา นี่มวลของแต่ละไอโซโทปก็ค่านี้ เราก็มาแทนค่าในสูตร สูตรมวลอะตอมเฉลี่ย จะเท่ากับ summation เขียนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้จำได้ เปอร์เซ็นต์ไอโซโทปคูณมวลไอโซโทปนะคะ หารด้วย ร้อย นะ หารด้วย ร้อย เปอร์เซ็นต์ไอโซโทปแรก เราไม่รู้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะโจทย์ไม่ได้บอก โจทย์กำลังจะหา แต่เราทราบว่ามันมี สอง ไอโซโทป ก็คือคลอไรด์สามสิบห้า คลอไรด์สามสิบเจ็ด มีแค่ สอง ไอโซโทป แสดงว่า สอง ไอโซโทปเนี่ยรวมกันต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดกำหนดให้ว่าคลอไรด์สามสิบห้าเนี่ยมี x เปอร์เซ็นต์คลอไรด์สามสิบเจ็ด ก็จะมีร้อยลบ x เปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ เพราะ สอง อันเนี้ยรวมกันต้องเป็น ร้อยอ่ะ ถูกไหมคะ ถ้าสุดถ้าตัวแรกมียี่สิบ ตัวที่ สอง ก็ร้อยลบยี่สิบ ใช่ไหมคะมาดูนะ เพราะฉะนั้นมาดูแทนค่าลงไปในสูตรได้เลย มวลอะตอมเฉลี่ยโจทย์บอกมาแล้ว สามสิบห้าจุดสี่ห้า อ่าเท่ากับ summation อ่าเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทป เอาคลอไรด์สามสิบห้า แล้วกัน คลอไรด์สามสิบห้า มี x เปอร์เซ็นต์เนาะ มี x เปอร์เซ็นต์ถ้า x เปอร์เซ็นต์ก็อ่า x เปอร์เซ็นต์คูณด้วยอะไรคูณมวลไอโซโทป ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามสิ สี่จุดเก้าหกเก้า นะคะ ครูใช้ตัวคูณเป็นจุดแล้วกันเดี๋ยวหลง summation summation คือผลบวก มีอีกไอโซโทปหนึ่งก็คือไอโซโทปของคลอไรด์สามสิบเจ็ด ครูเขียนแล้วกันนี่คลอไรด์สามสิบห้า ตรงนี้ก็เป็นคลอไรด์สามสิบเจ็ด จะได้ไม่หลงเนาะ จะได้ไม่หลงเขียนไว้ คลอไรด์สามสิบเจ็ด มี กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย นี่เราสมมุติแล้วก็มีร้อยลบ x เปอร์เซ็นต์ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยมวลอะตอมเฉลี่ย ก็มวลอะตอมโทษทีค่ะ ของไอโซโทปนั้นคือ สามสิบหกจุดเก้าห้า หลังจากนั้นหารด้วยหนึ่งร้อยเนาะ หารด้วยหนึ่งร้อย ข้อนี้เราหาอะไรต่างกับข้อที่แล้วนะค่ะ ข้อที่แล้วหามวลอะตอมเฉลี่ย แต่ข้อนี้ทราบมวลอะตอมเฉลี่ย หาอะไรคะ หา x เรากำลังจะหาตัวแปร x นะ เพราะฉะนั้นพยายามย้ายตัวเลขออกจาก x ให้หมด แรกสุดที่ต้องดำเนินการก็คือตัวหนึ่งร้อยที่เป็นตัวหารเนี่ย ร้อยมันหารอยู่กับตัวที่มี x อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องย้ายร้อยไปอีกฟาก จากหารกลายเป็นคูณก็ได้ สามสิบห้าจุดสี่ห้า คูณหนึ่งร้อย เท่ากับก็ยังคง x คูณ สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า นะคะ อีกวงเล็บหนึ่งก็เป็น หนึ่งร้อยลบ x คูณ สามสิบหกจุดเก้าห้า นะคะ เอาละ x คูณ สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า ก็ได้ สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า x อันนี้ครูได้ สามห้าสี่ห้า นะ คูณร้อย เอาต่อไปบวก ครูแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะ อ่า สามสิบหกจุดเก้าห้า คูณร้อยก็ได้ สามหกเก้าห้า สามสิบหกจุดเก้าห้า ไปคูณลบ x ก็ได้ลบ สามสิบหกจุดเก้าห้า x เอาละ ย้ายตัวเลขไปอยู่กับตัวเลขก็คือตัวนี้บวกอยู่ย้ายไปลบนะคะ ก็เป็น สามห้าสี่ห้า ลบ สามหกเก้าห้า นะ อีกฝ้าก็ยังเหลือ สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า x ลบก็ยังก็ยังเหลืออันนี้ด้วยนะคะ ลบ สามสิบหกจุดเก้าห้า x เอาละ มาดูซิ สามห้าสี่ห้า ลบ สามหกเก้าห้า ก็เหลือลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกด้านหนึ่ง สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า x ลบ สามสิบหกจุดเก้าห้า x ก็มีค่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดเก้าแปดหนึ่ง x ใช่ไหม แก้สมการซิหา x วิธีหา x ทำยังไง ย้ายตัวเลข ตัวเลขนี้มันทำไมอยู่กับ x มันคูณ เพราะฉะนั้นต้องย้ายตัวเลขนี้ไปหารนะคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบหารลบ หนึ่งจุดเก้าแปดหนึ่ง นะ ดูนะ ครูหารให้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบหาร หนึ่งจุดเก้าแปดหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ x เดียวมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้ จุดเจ็ดสอง เอ๊ะ x คืออะไรละ เด็กๆย้อนกลับไปดูซิ x ของเด็กๆคืออะไร ครูเปลี่ยนปากกาให้เห็นชัดนะคะ x ของเด็กๆก็คือตัวแปรที่เราสมมุติขึ้นให้คลอไรด์สามสิบห้า มี x เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเด็กๆพอได้ x ปุ๊บ x เด็กๆก็สามารถบอกได้เลยว่าคลอไรด์สามสิบห้า อ่า ก็คือ สรุปว่าเพราะฉะนั้นมีไอโซโทปคลอไรด์สามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วอีกหนึ่งคำสั่งเขาให้หาของอีกตัวหนึ่งก็คือคลอไรด์สามสิบเจ็ด คลอไรด์สามสิบเจ็ด มีร้อยลบ x เปอร์เซ็นต์ ถามครูเอามาจากไหน ก็เอามาจากที่เราเขียนในตอนต้นร้อยลบ x อ่า ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยลบ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิ่งที่เด็กต้องใช้ในการตรวจคำตอบนะ เด็กๆก็ดูนะว่ามันมีสองไอโซโทปก็คือคลอไรด์สามสิบห้ากับสามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นสองไอโซโทปเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันรวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อย เห็นไหมคะ มันได้หนึ่งร้อยพอดีเลยเนาะ อ่า ค่ะ ก็มีสองตัวอย่างนะคะ เด็กๆก็กลับไปทบทวนนะ